กานต์ วิภากร เทคโอเวอร์เพจ SEK LOSO ประกาศทวงเงิน สิบห้า ล้าน ลูกโดนโกงร้องไห้เป็นอาทิตย์ กานต์ วิภากร ประกาศด้วยเพจ SEK LOSO ทวงเงินคนเคยสนิท สิบห้า ล้าน ทนไม่ไหว น้องเสือ ลูกชายโดนโกง ทรมานปางตาย เห็นลูกร้องไห้เป็นอาทิตย์ มีเรื่องกวนใจให้ต้องคิดหนักอีกแล้ว สำหรับกานต์ วิภากร ภรรยาของร็อกเกอร์ดัง SEK LOSO ที่อดไม่ไหวจนต้องโพสต์ร่ายยาวใน เฟซบุ๊กเพจ SEK LOSO ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หก ล้านคน ถึงคนรู้จัก สาม คน ที่เคยสนิทกันตั้งแต่เด็ก ทวงเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท ทนไม่ไหวที่เห็นน้องเสือ ลูกชายคนโตร้องไห้เป็นอาทิตย์ หลังจากถูกชักชวนไปลงทุนบางอย่าง แต่สุดท้ายติดลบ และติดต่อทั้งสามคนไม่ได้เลยทำให้กานต์รู้สึกทรมานปางตายที่ต้องเห็นลูกร้องไห้แบบนี้ โดยระบุว่าถึงเวลาต้องสะสาง ฝากถึงพี่ทั้งสามคนนะคะ ขอยืมเพจหน่อยเพราะเพจกานต์ไม่มีพี่ รบกวนติดต่อกลับด้วยค่ะ อยากเคลียร์เรื่องเงิน สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท การติดต่อพี่ไม่ได้เลยค่ะ กานต์เดือดร้อนมาก คุณนัดกานต์ไปพบพี่วันก่อน ที่ออฟฟิศ ซอยเสือใหญ่ กานต์รอที่ร้านไก่ย่างสองชั่วโมงพี่เป็นคนเข้ามาหากานต์เอง และบอกรับผิดชอบทุกอย่าง อยู่ๆก็ติดต่อใครไม่ได้เลยค่ะ นานมากแล้ว พี่ได้โปรดเมตตาน้องเสือด้วยนะคะ เขาบริสุทธิ์ มีความหวังกับการลงทุนที่พี่แนะนำ ความเจ็บปวดของกานต์คือ จากบัญชีทุกบัญชีบวกเสมอทุน คนที่ถือบัญชี และเห็นความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เขาเชื่อมั่นในพวกพี่ กานต์บอกว่าแม่จะเคลียร์แล้วนะ เสือบอกว่าเสือจะรอ และแล้วจากบวกกลายเป็นติดลบ ตัวเลขแปดหลัก ที่คิดดูดีๆหัวใจเขาสลายไปแล้ว เสือร้องไห้เป็นอาทิตย์ กานต์สุดเจ็บช้ำ ที่ฆ่ากันเลยยังดีกว่าให้กานต์ทรมานไปกับความรู้สึกที่เห็นลูกร้องไห้เป็นอาทิตย์ ซึมเศร้า อย่าทำร้ายลูกกานต์ มันถึงชีวิตเลยนะคะ ที่เข้ามาในสภาวะที่ครอบครัวของกานต์ปางตาย เป็นทุกข์สาหัส และพี่ทั้งสามทราบดีทุกอย่าง แต่ทำไมเลือดเย็นขนาดนี้ กานต์ไม่มีเจตนาจะทำให้พี่เสียหายเลยค่ะ แต่การติดต่อใครไม่ได้เลย กับเงิน สิบห้า ล้านกว่า ที่ครอบครัวหามาโดยสุจริต น้ำพักน้ำแรงด้วยความยากลำบาก รบกวนติดต่อกลับด่วน ก่อนที่กานต์จะหมดความอดทน พวกพี่ทุกคนจำสมัยเราเด็กๆไม่ได้เลยเหรอ เราวิ่งเล่นกันบ่อยๆ อย่าทำร้ายครอบครัวกานต์